อะไรครับ
สวัสดีครับ
ใครครับ
มาจากเนี่ยครับ
โนจะแงะครับวันนี้ มาทำท่านะครับที่ตัวเองไม่ได้ไปไปตรงลานว่างก่อนครับ โนไปตรงลานว่าง วันนี้มาทำท่าที่ตัวเองไม่ได้นะเปลี่ยนคู่อีกแล้วครับเมื่อที่ถ่ายอยู่ตรงนั้นนะสะพานอาจจะมองไม่เห็น นะแถวนั้นนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นคู่สีเขียว นะแต่ว่าอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นคู่นี้ มาทำท่าที่ตัวเองไม่ได้ใครไม่ได้ท่าไหน
โอ้ย
ก้อนไม่ได้ท่าไหนครับทำท่าที่ตัวเองไม่ได้ ฝึกท่าไหนครับ ไม่ได้ท่าไหน เอาลองฝึกก่อนครับ ฝึกก่อน ให้ให้ก้อนฝึกก่อน ท่าไหนครับเอาฝึก เดี๋ยวคอยดู อุ้ยอุ้ยล้มครับ เอาไปฝึกก่อนนะครับเอาจีโน่ไม่ได้ท่าไหนครับ
เฮ้ยรับได้แล้วผมไม่ได้ท่าเหมือนดราก้อนครับผมไม่ได้
อ๋อฝึกก่อนครับเอาเป็นตากล้องให้ผมหน่อยอ่าเดี๋ยวครับ เป็นตากล้องให้ผมหน่อยครับโน่ ก้อนเป็นตากล้องให้ผมหน่อยครับ เป็นตากล้องให้หน่อยถ่ายไปดีนะครับอย่ากดตรงไหนนะผมก็ไม่ได้ท่าเดียวเหมือนกันครับ ท่าที่เหมือนดราก้อนนะครับ
มาดูนะครับ โอ้ท่าเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ
ใช่ท่าเหมือนกันหมดเลยนะ
เอาใหม่ครับ
เอาอีกทีนะ
ยังเห็นไม่ชัดนะครับ
ผมอาจจะไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้ครับ
สวย สวยมากนะครับ
ยังไม่ค่อยได้นะเดี๋ยวผมขอฝึกก่อนแป๊บนึง
อันนี้มันไม่เกี่ยวนะที่มันขึ้นนะมันไม่
ครับ
มันเพิ่ม
นะ ใช่ ไอ้อลิสครับ วันนี้มาทำท่าที่ยังไม่ได้ท่าเดียวกันหมดเลยครับ
มันไม่มีท่า
เดี๋ยวต้องขอไปฝึกก่อนนะ เดี๋ยวให้เวลาฝึกเขาแป๊บหนึ่งครับ เอาละครับหลังจากที่ไปฝึกกันแล้วครับนอกจากแอคโชว์นะครับ อ่า เอาก้อนโชว์หนะครับหลังจากที่ฝึกแล้ว ครับเอเทนครับ นะเอเทนที่ผมถ่ายคลิป
เพิ่งมา
เพิ่งมาครับ
ถ่ายคลิปอ่ะ
ครับ เอ้ยใส่ชุดแมนยูด้วยเนี่ยอืม ต้อง
ลิเวอร์พูลมันกากนะครับ
เอ้ยอย่าด่านะครับอย่าด่าไอคนนี้มันอย่าด่านะครับอย่าด่านะ ใครเป็นแฟนผีแดงต้องขอโทษด้วยนะโอ้ยคลิปนี้เนี่ยผมต้องแบนมันนะ
เชี่ยเชี่ยพ่อตาย
แบนมันเลย มาเอาถ่ายให้ผมหน่อยครับผมขอเปลี่ยนท่านะ
ลิเวอร์พูลมันโคตรกากเลยครับ
จากจากเป็นท่านะจากท่าเหมือนทุกคน
โอ้ยเหรอ
ผมขอเปลี่ยนเป็นท่าแบบ ท่าท่าแบบนั่งนะเอาถ่ายให้ดูหน่อย
เผ็ดจังอะ จังอะ
ถ่ายให้ดูหน่อยครับถ่ายให้ดูหน่อยครับ
เผ็ดจัง
ถ่ายให้ดูหน่อยครับถ่ายให้หน่อยทำดูเดี๋ยวถ่ายให้หน่อยครับผมขอเปลี่ยนท่านะผมไม่ฝึกแล้ว มาทางนี้นะ มันทำยูทูบ อ๋อแล้วผมก็เปลี่ยนขอเปลี่ยนท่านะ
เนี่ย
จริงๆอ่ะท่านั้นผมฝึกมาแล้วนะฝึกมานานแล้วลองทำได้แล้ว เนี่ยครับโน่ลองทำให้ดูหน่อยครับ ท่าเมื่อกี้ที่ผมทำนะ อาจจะทำได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพราะเพิ่งฝึก ดูโน่ชะแงก โอ้ยนะครับ ถ่ายคลิปครับ ครับ
ชื่ออะไร
เดี๋ยวไปเดียวครับ นะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้
ลิเวอร์พูลกากว่ะ
นะครับเฮ้ยอย่าพูดนะครับ ขอโทษแฟน
แมนยูอะไรกาก
ขอโทษแฟนแมนยูด้วยนะครับเพราะว่า ขอโทษแฟนแมนยูนะครับนะเดี๋ยวจบคลิปนี้นะสวัสดีครับ